สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา เสนอรายการ ฟิกฮุลอิสลาม โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ เรามาพูดคุยกันต่อเรื่องราวของการทำความสะอาดซึ่งเราอยู่ในเรื่องราวของการฟอกนะครับการฟอกหนัง นะซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกพี่น้องกระเป๋าหนังของเราก็ดีรองเท้าหนังของเราก็ดีที่บอกเป็นหนังเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้วฟอกหมดแหละพี่น้องไม่มีใครก็ไม่ฟอกหรอกนะครับเพราะไม่ฟอกมันเน่านะมันก็เหม็นนั้นเขาฟอกให้แห้งแล้วก็มีการอบให้เรียบร้อยนั้นการฟอกนี่แหละครับมันทำให้สะอาด นะแต่เมื่อวานแต่ว่าในตอนที่แล้วละกันพี่น้องเราคุยกันว่ามันมีทัศนะหนึ่งของ กลุ่มฮานาบิละห์นะครับ อิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบันนะซึ่ง ได้พูดเอาไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฟอกหนังเนี่ยไม่ได้ทำให้สะอาดหมายถึง สัตว์ที่เป็นซากสัตว์นะพี่น้องนะคือถ้าผ่านการเชือดเนี่ยมันสะอาดอยู่แล้วนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ทั้งหมดนั่นแหละแต่ไอการฟอกนั้นน่ะเพื่อฟอกให้มันแห้งให้หนังนั้นมันไม่เน่า แต่เรากำลังจะพูดถึงตัวของหนังที่ได้มาจากซากสัตว์ ที่มันตายเองแพะตายเองวัวตายเองเนี่ยเราต้องทิ้งทั้งหมดนะเอามากินไม่ได้เนื้อมัน ฮารอมเป็นนายิสละแต่หนังของมันเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้โดยการฟอก ซึ่ง กลุ่มฮานาบิละห์เนี่ยกลุ่มที่บอกว่าไม่อนุญาตเนี่ยอ้างหะดีษของอับดุลลอฮ์ บินอุกัยบนะครับที่บอกว่ากาตาบะอิไลนารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับละวะฟาติฮิบิชะฮริน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เขียนสารไปถึงพวกเราก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต1เดือนว่า อัลลาตันตะฟิอูบิอิฮาบินวะลากอซบิน พวกท่านทั้งหลายจงอย่าได้เอาประโยชน์จากหนังและก็เอ็นของซากสัตว์บันทึกโดยท่านผู้บันทึกทั้ง5ท่าน ซึ่ง ทัศนะนี้แหละนะครับหะดีษนี้แหละขอโทษนะฮะหะดีษนี้แหละที่กลุ่มฮานาบิละห์ทัศนะที่1ที่บอกว่าไม่อนุญาตโดยหะดีษ ของ อิบนู อุกัยมนะอุกัย ส่วนอีกทัศนะหนึ่งของฮานาบิละห์แล้วก็ตรงกับชาฟีอีฮานาบิละห์แล้วก็ทั้งหมดนั่นแหละพี่น้องนะมาลิกีเนี่ยเรียกว่าเป็นยุมฮุดอุลามะเลยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ของบรรดาอุลามะเนี่ย ก็คือทัศนะที่มีน้ำหนักด้วยก็คืออนุญาตให้เอาประโยชน์ได้เพราะคำสั่งของท่านทันบีที่บอกว่าทำไมพวกท่านจึงไม่เอา หนังของมันไปฟอกเหล้านะเดี๋ยวจะเล่าถึงตัวหะดีษเต็มๆนะอันนี้คือหนังของซากสัตว์ นะ และเพราะว่าซอฮาบะห์มาดูต่อนะในประวัติศาสตร์ในเรื่องของตาริกตัชรียะห์ในเรื่องของการปฏิบัติของซอฮาบะห์ เขาปฏิบัติยังไงกับซากสัตว์ กับหนังของซากสัตว์ขอโทษนะครับหนังที่ได้จากสัตว์ที่เสียชีวิตเองเนี่ยนะ ในหนังสือ ฟิกฮุลอิสลามีได้บอกว่าบรรดาซอฮาบะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุม เมื่อพวกเขาได้พิชิตเปอร์เซีย รู้จักอาณาจักรเปอร์เซียนะพี่น้องนะ พวกเขาก็ได้เอาประโยชน์จากอานม้า ของชาวเปอร์เซีย คืออานม้าเนี่ยทำจากหนังสัตว์ ถูกไหม แล้วคนเปอร์เซียเนี่ยพี่น้อง นะคงเวลาเชือดสัตว์เวลาเชือดสัตว์ไม่ฮาลาลอยู่แล้วเพราะว่าอะไร เพราะไม่ใช่ชาวคัมภีร์นะชาวเปอร์เซียเนี่ยเป็นพวกมายูซีนะคนที่บูชาไฟ ปรากฏว่าถ้าเชือดสัตว์เนื้อมันกินไม่ได้อยู่แล้ว แล้วถ้าเอาหนังมันล่ะแต่เขาฟอกหนังอยู่แล้วพี่น้องคือหนัง อานม้าเนี่ยนะที่ทำจากหนังเนี่ยเขาฟอกอยู่แล้ว เขาไม่ได้ทิ้งนี่บรรดาซอบ้าเนี่ยยึดเอาม้ามาได้เอาม้ามาได้เนี่ยม้าที่เป็นๆแล้วก็เอาอานม้ามาด้วยจากชาวเปอร์เซีย แล้วก็ยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ทำจากหนังทั้งหมดเลยของชาวเปอร์เซียพึ่งมันฟอกทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นเชือดไม่ใช่เชือกไม่ใช่เชือกเชือด เชือกของพวกเขาขอโทษทีเชือกนะพี่น้องที่ทำจากการอะไรนะถักซึ่งมันก็มาบางครั้งก็เป็นเชือกที่ทำจากหนังสัตว์ นะ ก็เอามาด้วย นะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสัตว์ที่ผ่านการเชือดโดย ชาวเปอร์เซียนั้นไม่อนุญาตให้ทานอยู่แล้วแต่ทำไมล่ะบรรดาซอฮาบะห์ถึงเอาหนังสัตว์นะหรือ อุปกรณ์ที่ทำจากหนังสัตว์เนี่ยมาใช้เพราะ มันฮาลาลด้วยกับการอะไรพี่น้องมันสะอาดด้วยกับการฟอกนั่นเองนะ แล้วทัศนะที่มีน้ำหนักสำหรับกลุ่มฮานาฟียะห์กลุ่มชาฟีอีนะก็คือการฟอกนั้นทำให้สะอาดก็ไปตรงกับกลุ่มที่เหลือด้วยอย่างที่ผมบอกว่าในมัซฮับที่เหลือเนี่ยก็เห็นด้วย เพราะ เหตุที่ไม่ได้รับ นะหรือการอธิบายของหะดีษของอุกัยเนี่ยที่ผมยกไปแล้วว่า แล้วที่บอกไว้ล่ะ ที่นบีบอกว่าก่อนจะตาย1เดือนเนี่ยอย่าเอาประโยชน์นะแล้วเอาไปไว้ไหนอ่ะ พี่น้องดูนะนักวิชาการเขาบอกว่ายังไง แม้ว่าหะดีษของอุกัยเนี่ยจะมีเป็นข้อที่ขัดแย้งอยู่ นะแต่ว่าหะดีษเนี่ยเขาถือว่าเป็นหะดีษประเภทมุตตอริบ คือมีข้อบกพร่องในสายรายงาน เห็นไหม คือผมที่ยกอย่างที่บอกว่าดูไปพิจารณาถึงสายรายงานก่อน ไอ้คำแปลนะโอเคละแปลถูกแหละแต่ถามว่าสายรายงานล่ะเป็นยังไง นักวิชาการทางด้านหะดีษบอกว่าหะดีษของ อับดุลลอฮ์บินอุเกมเนี่ยเป็นหะดีษที่อยู่ในระดับบกพร่องทางสายรายงาน อัลฮาชิมีได้กล่าวไว้ในหนังสืออันนาซิกมันซูก และหนทางที่จะทำให้โปร่งใสในเรื่องนี้ก็คืออธิบายว่าหะดีษที่รายงานโดยอุกัยมนั้น หลักฐานปรากฏชัดในการมายกเลิกหะดีษก่อนหน้านี้ถ้าว่าหากว่าถูกล่ะ สมมุติว่าเอาถ้าจะให้แบบ ชัดๆเลย อันแรก เนี่ยก็คือ พูดถึงเรื่องของสายรายงานแต่บางคนก็บอกว่าอาจารย์สายรายงานบางครั้งมันก็มีคนที่เห็นต่างกันบางคนก็บอกหะดีษเนี่ยอยู่ในระดับ ฮัสซันบางคนก็บอกว่าดออีฟเอาทำยังไงล่ะบางคนและคนที่เป็นบอกว่าฮัสซันเราจะอธิบายยังไง เขาบอกต่อว่า หะดีษเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในระดับที่เชื่อถือได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหะดีษที่อยู่ในระดับ อยู่ในการทำให้เกิดความสับสน เพราะ มันไปขัดอยู่กับหะดีษที่รายงานโดยท่านหญิงไมมูนะห์ เดี๋ยวผมจะอธิบายหะดีษของท่านหญิงไมมูนะห์นะ ที่ถูกต้อง นะครับท่านหญิงไมมูนะห์เนี่ยหะดีษซอฮีฮ์เลยนะครับแล้วก็ถูกต้องเลย และการกลับไปยังหะดีษของอิบนุอับบาสด้วยที่ว่าสัตว์ทุกอย่างเนี่ยหนังของมันสะอาดด้วยการฟอกด้วย นะ แล้วจะให้น้ำหนักยังไงล่ะ ปรากฏว่าพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ในหะดีษที่พูดโดยได้รายงานโดยท่านอุกัยเนี่ยที่บอกว่าห้ามเอาประโยชน์จากหนังสัตว์ตรงนี้คำว่าหนังสัตว์ตรงนี้ก็คือหนังสัตว์ที่ยังไม่ได้ฟอก ที่นบีบอกอะ วะฟาอะไรนะอัลลาตันตะฟิอูบิอิฮาบินวะลาอัศบิน ก็หมายความว่าพวกท่านเนี่ยอย่าเอาประโยชน์จากหนังสัตว์วงเล็บ หนังสัตว์ที่ยังไม่ได้ฟอกแปลว่าถ้าฟอกแล้วเอาประโยชน์ได้ เข้าใจนะหะดีษถูก แต่ต้องใส่คำอธิบายไปด้วยว่าหนังสัตว์ที่นบีบอกว่าเอาอย่าเอาประโยชน์คือหนังสัตว์ที่ยังไม่ได้ฟอก ถามว่าทำไมอ่ะ เพราะ ในตัวของคำว่าภาษานี่นักภาษามาละ ภายหลังจากฟอกแล้วเนี่ยจะเรียกว่าจิน ภาษาหนังเนี่ยพี่น้องถ้าฟอกแล้วจะเรียกว่าจิน จินแปลว่าหนังที่ฟอกแล้ว แต่ในหะดีษนบีบอกใช้คำว่าอีฮาบินอีฮาบินก็คือหนังที่ยัง ไม่ได้ฟอกเห็นไหม ผมถึงบอกว่า ในเรื่องของ การแปลภาษานี่ก็สำคัญ นะไอเราเนี่ยไอย่อเราไม่ได้พูดอาหรับพี่น้อง ย่อเรานี่พูดไทยนะบางคนพูดมาลายูและถามว่าเราจะรู้ซึ้งในเรื่องของภาษาไหมล่ะก็แน่นอนเรามีอุปสรรคด้านภาษาและใครจะรู้เรื่องภาษาดีพี่น้อง ก็คงเป็นนักวิชาการโดยเฉพาะนักวิชาการในยุคสมัยก่อนเนี่ย นะที่เขาคุ้นชินกับภาษา ดังกล่าวนี้พี่น้องเป็นที่ทราบกันดีในหมู่นักภาษาศาสตร์ว่า ระหว่างคำว่าจินกับอีฮาบนั้นมีความแตกต่างกันนะ ในเรื่องของขั้นตอนดังนั้นสิ่งที่นบีบอกว่าวะลาตันตะฟิอูบิอีฮาบินหมายถึงอย่าเอาประโยชน์จากหนังสัตว์ที่ยังไม่ได้ฟอกถ้าฟอกแล้วเอาประโยชน์ได้นะอย่างเช่นที่บอกอายุมาอีฮาบินไอจินดิน หนังสัตว์ที่ผ่านกลางฟอกแล้วจะกลายเป็นยินก็คือฟอกแล้วดูบีก็ ฟากอดต่อฮูรอก็จะสะอาดด้วยกับการ อะไรการฟอกนะครับอ่ะ มาดูในหนังสือบูลูกุลมารอมนะหนังสือบูลูกุลมารอมพี่น้อง หนังสือบูลูกุลมารอมเนี่ยนะครับคนที่แต่งหนังสือเล่มนี้พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ก็คืออิหมัมฮาฟิดอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานี เวลาคนที่ได้ยินชื่อของอิบนุฮะญัรพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ เป็นอุลามะที่เป็นอาเลมอุลามะที่ มีความสำคัญในโลกอิสลาม นะ ผมไม่ค่อยสบายใจนะเวลาที่พูดถึงอาเลมอุลามะแล้วบอกเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ผิดอยู่นู่นผิดอยู่เดียวเลยผิดนู่นผิดนี่เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยการให้เกียรติกับคนที่เป็นอาเลมอุลามะเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ แม้กระทั่งครูบาอาจารย์เราพี่น้องบางคนเนี่ยนะครับพอไปเรียนเมืองนอกมาแล้วเนี่ย คนสอนอลิฟบาตาเราก็ไม่เคยให้เกียรติเขาแล้ว คิดว่าเราเนี่ยโอ้โห รู้เยอะ ถามว่าไอ้ก่อนที่เราจะอ่านกุรอานได้เนี่ยถามว่าใครเป็นคนสอน พี่น้องกว่าจะเราจะอ่านเนี่ยเป็นฟาติฮะห์อ่านเป็นซูเราะห์ต่างๆที่ท่องกันได้กี่ยุทธกี่ยุทธถามว่าใครเป็นคนที่สอนให้อ่านผสมตัวก่อน ไม่อาอาอีอีอูอูบ้าบ้าบีบีบูบูเนี่ยใครอ่ะ ก็ครูนี่แหละ ถ้าถามเขาเป็นครูแล้วไหมเป็นแต่ทุกวันนี้เดินไม่สนใจนะให้เขามาสลามเราด้วยนะ <laughs> นี่ จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะมารยาทที่ดีก็คือแม้ว่าเขาจะสอนอลิฟบาตาเรานะหรือจะสอนฟะดูอีนเราสอนให้เราอ่านดูอาสักบทหนึ่งนะครับนั่นคือครูเราทั้งหมดเลยมารยาทคือการให้เกียรติ นะ ทุกอิหมัมพี่น้องทั้งสี่มัซฮับเนี่ยให้เกียรติครูของท่านมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่เราจะ เห็นไม่ตรงกับครูเนี่ยบางคนบอกไม่ได้เลย แต่เห็นไม่ตรงแต่เห็นต่างจากครูแล้วก็ไม่ใช่ลูกศิษย์แล้ว เป็นลูกอย่างอื่นแล้วมันก็ไม่ใช่อีกพี่น้อง นะคือแล้วก็ที่อิหมัมทั้งสี่คนบางมัสอะละนี่เขาก็เห็นไม่ตรงกันอย่างนี้เขาก็ไม่ใช่ลูกเขาก็ไม่ถือว่าเป็นลูกศิษย์กันเหรอเปล่าก็ยังเป็นลูกศิษย์อยู่ในฐานะวิชาการเนี่ย เราให้เกียรติกันแต่บางอย่างที่วินิจฉัยไม่ตรงกันก็ว่ากันไปวัลลอฮุอาลัมเดี๋ยวอัลลอฮ์ตัดสินเองนะครับในสิ่งที่เราวินิจฉัยไปแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยไอ้สิ่งที่เราวินิจฉัยจะถูกไม่ถูกนะฮะก็ตามความรู้ที่เรามี แต่ประเด็นก็คือว่า การให้เกียรติครูบาอาจารย์แล้วก็บรรดาอาเลมอุลามะเนี่ยเพราะท่านนบีพูดเอาไว้ว่า อัลอาเลมหรือว่าคนที่เป็นผู้รู้เนี่ยเป็นอะไรครับอัลอุลามะวะรอซะตุลอัมบิยะคนที่เป็นบรรดาผู้รู้เนี่ยก็คือคนที่ได้รับ การถ่ายทอดนะหรือเป็นเสมือนกับคนที่รับมรดกมาจากท่านนบีนบีไม่ได้ทิ้งซะฮับทิ้งทองคำเอาไว้ วัลฟิดดอทิ้งเงินเอาไว้แต่สิ่งที่ท่านนบีทิ้งไว้คือความรู้เรื่องศาสนา หะดีษของท่านนบีการปฏิบัติของท่านนบีและใครล่ะครับที่จะเป็นคนที่เอาความรู้มาบอกเราไม่ใช่ครูเราเหรอ พี่น้องเราไปมะดีนะห์เนี่ย <laughs> ถามว่าเราไปสลามกูโบนบีปั๊บความรู้เราเข้าถึงเลยโอ้โหรู้หมดเลยไม่ใช่ที่รู้ทุกวันนี้ก็มาจากครูบาอาจารย์ทั้งนั้นแหละ นะดังนั้น ผมก็อยากจะให้พี่น้องเนี่ยทำความเข้าใจหรือทำความรู้จักกับครูบาอาจารย์แม้ว่า อิหมัมอิบนุฮะญัรอัสกอลานีเนี่ยเราจะไม่เคยเจอตัวท่านแต่เราเจอท่านจากตำราของท่าน นะครับ หนังสือบุลูกุลมารอมพี่น้องเป็นหนังสือที่อิบนุฮะญัรอัสกอลานีได้รวบรวมเอาไว้นานแล้วพี่น้องรู้ว่ากี่ปี เมื่อฮิจเราะห์ที่802ถึง812 10 ปีพี่น้องนะหนังสือเล่มหนึ่ง เวลาเขาแต่งกันเนี่ยมันไม่ใช่แต่งกัน2วันเสร็จที่แต่งกัน2วันเสร็จเพราะว่าเราก๊อปปี้แล้ววางพี่น้องอันนี้2วันก็เสร็จ แต่เขาก่อนเขาเดินทางตามหะดีษกันบทหนึ่งประมาณ4เดือนกว่าจะเจอคนนะกว่าจะเอาหะดีษเขียนลงไปได้เนี่ยนะครับนะนี่คือความวิริยะอุตสาหะของคนที่เป็นอาเลมอุลามะ ท่านอยู่ในอิรักนะครับนะแล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เป็นหนังสือที่ใช้ในการเรียนไปทั่วโลกนะครับดังนั้นใครที่ ไปเรียนศาสนาเนี่ยแล้วไม่ผ่านหนังสือนี่นะบูลูกุลมารอมนี่นะถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากๆนะครับเพราะหนังสือนี้เนี่ยเรียนทั้งในมะดีนะห์ในคูเวตที่ผมเรียนนะครับโดยวิชาฟิก เขาเรียกว่าหะดีษอากาม วิชาหะดีษอากามหนังสือที่ใช้เรียนก็คือบูลูกุลมารอม ส่วน ตัวชะเราะห์ของมันเนี่ยมีหลายหนังสือด้วยกัน นะเช่นซูบุสลามอัลบัดรตะมามนะครับ อิบานะอัลอะฮกามเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ส่วนชะเราะห์นะครับของแต่ละเล่มนะส่วนมาตันเนี่ยก็คือบุลูกุลมารอม อ่ะผมก็เกริ่นให้พี่น้องฟังนะอิบนุฮะญัรอันอัสกอลานีอีกหนึ่งตำราที่ท่านได้เขียนเอาไว้ก็คือ ฟัตฮุนบารีหนังสือซอฮีฮ์ ของชะเราะห์ซอฮีฮ์ของอิหมัมบุคอรีนะหนังสือเล่มใหญ่เลยฟัตฮุนบารีนะ คนบอกอาจารย์สุเหร่าหรือเปล่าไม่ใช่พี่น้องสุเหร่าเนี่ยมีชื่อฟัตฮุนบารีอันนี้เป็นชื่อหนังสือนะครับ มาดูต่อ นะเรื่องของ ท่านหญิงไมมูนะห์นี่นะ เรื่องของการฟอกหนังพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับหะดีษแรก นะก็คืออิบนุอับบาส ได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีซาดูบิกออัลอีฮาบุฟะกอด ตอฮูรอ ท่านอิบนุอับบาสบอกว่าท่านรอซูลบอกว่า หนังสัตว์จะได้รับการฟอกก็ถือว่าสะอาดนะหนังสัตว์เนี่ยเมื่อได้รับการฟอกก็ถือว่าสะอาด จากท่านหญิง จากท่านซาลามะอันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงนะชื่อผู้ชายนะครับซาลามะบิน มุฮับบิกนะมุฮับบิก ซาลามะบินมุฮับบิกรอฎิยัลลอฮุอันฮูนะซาลามะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นชื่อผู้ชายนะครับไม่ใช่ชื่อผู้หญิงนะ เหมือนอุซามะนั่นแหละนะอุซามะผู้หญิงผู้ชายนะ อ่ะ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะดิบากุนจูลูดิไมตะติ ตูฮูรุฮา นะ ท่านซาลามะบอกว่าท่านรอซูลได้กล่าวว่าการฟอกหนังสัตว์ที่ตายแล้วก็ถือว่าเป็นการทำความสะอาดมันแล้ว อ่ะมาดูท่านหญิงไมมูนะห์มั่ง อันไมมูนะตะรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮากอลัต ท่านหญิงไมมูนะห์ได้เล่าว่า มัรรันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิชาตินยะจุรูนะฮา มีซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งกำลังลากแพะ ที่ตายไปเอาไปทิ้ง นะเพราะว่ามันเน่าใช่ไหมพี่น้องเดี๋ยวมันปล่อยไว้มันก็เน่าก็เอาไปทิ้ง ให้ห่างไกลหมู่บ้าน ปรากฏว่าท่านนบีก็ผ่านมาพอดีก็เลยกล่าวว่าเราอะคอซุมอิฮาบะฮา ผ่านมาท่านนบีก็บอกว่าท่านไม่เอาหนังมันล่ะ ไม่เอาหนังมันไปใช้ประโยชน์ล่ะ บรรดาซอฮาบะห์ก็กล่าวว่ายูตอฮิรูฮาเธอกล่าวว่าอินนะฮาไมตะตุน คนซอฮาบะห์กลุ่มนี้ก็บอกว่าที่ฉันไม่เอาหนังมันเพราะว่ามันเป็นซากสัตว์นะมันไม่ได้ผ่านการเชือดนะอันนี้มันตายเองฉันก็เลยไม่ได้เอานบีก็แนะต่อว่ายูตอฮิรูฮาอัลมาอูวะกอรอซ นะวิธีการทำให้หนังสะอาดก็คือทำการฟอกมันด้วยกับ พืชที่ชื่อว่ากอรอชนะกอรอชนะอันนี้เล่าไปแล้วนะในตอนที่แล้วว่าพืชกอรอชนั้นคุณสมบัติของมันก็คือทำให้หนังนั้น คราบเลือดต่างๆเนี่ยมันแห้งนะครับแล้วก็ขจัดไขมันแล้วมันกลัด หนังให้อะไรให้สะอาดด้วยนะก็คือเป็นการฟอกด้วยกับ ธรรมชาตินั่นเองนะ อ่ะ พี่น้องครับท่านหญิงไมมูนะห์เนี่ยเป็นใคร นี่เราก็เป็นเกร็ดให้พี่น้องได้เรียนรู้ต่อนะครับว่าท่านหญิงไมมูนะห์ ท่านหญิงไมมูนะห์ ท่าน ชื่อว่าไมมูนะห์บินตีอัลฮาริส อัลอิลาอัลฮิลาลียะห์ ชื่อเดิมของท่านหญิงไมมูนะห์เนี่ยพี่น้องครับก็คือชื่อว่าบัสเราะห์ นะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตั้งชื่อใหม่ให้แก่นางว่าไมมูนะห์ เธอเป็นน้าสาวของอับดุลลอฮ์บินอับบาส ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แต่งงานกับเธอในฮิจเราะห์ที่7แต่งงานกับเธอในฮิจเราะห์ที่7พี่น้องครับท่านหญิงไมมูนะห์ถือว่าเป็นภรรยาคนสุดท้าย ของท่านนบีเพราะว่าหลังจากที่แต่งงานกับท่านหญิงไมมูนะห์แล้ว ท่านนบีก็ไม่แต่งงานกับใครอีกเลยนะอันนี้พี่น้องก็จำไว้ว่าภรรยาคนสุดท้ายของท่านนบีใคร ก็คือท่านหญิงไมมูนะห์คือหลังจากนั้นไม่แต่งนะแสดงว่าท่านแต่งกับท่านหญิงไอชาก่อนทุกคนที่เป็นภรรยาของท่านนบีเนี่ยที่เราจำได้เนี่ยอุมมุซะลามะห์นะอุมมุฮาบีบะห์เนี่ยแต่งก่อนหมดเลยคนที่แต่งสุดท้ายชื่อว่าท่านหญิงไมมูนะห์แล้วก็รายงานหะดีษหลายหะดีษนะโดยเฉพาะหะดีษที่เกี่ยวกับเรื่องของการอาบน้ำเรื่องของการ ปฏิบัติที่อยู่ในครอบครัวด้วยนะแต่ท่านหญิงไอชาเนี่ยรายงานเยอะกว่านะแต่ไมมูนะห์เนี่ยท่านหญิงไมมูนะห์ก็รายงานด้วยแล้วก็ท่านหญิงเนี่ยเสียชีวิตนะครับในปีที่21นะในปีที่21ณตำบล วาดีซารอฟนะครับนะอ่ะก็นี่ก็คือประวัติคร่าวๆนะครับเรื่องราวของท่านหญิงไมมูนะห์ซึ่งเป็นหะดีษที่มีประโยชน์อย่างมากๆที่ท่านหญิงได้อธิบายเอาไว้นั้น มัสอะละห์นี้สรุปให้พี่น้องฟังว่าการฟอกนะครับถือว่าเป็นขั้นตอนในการทำความสะอาดนะแม้ว่า กลุ่ม บางกลุ่มนะในเรื่องของการเห็นต่างบ้างแต่ที่มีน้ำหนักก็คือทัศนะที่มีรายงานจากอิบนุอับบาสและก็ท่านหญิงไมมูนะห์นะครับอ่ะฝากไว้เท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมบริจาคเพื่อการทำงานศาสนาได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลามสถานีวิทยุกระจายเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะ